ในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะเหล่าบรรดาครูนะคะก็ดีใจไม่ต้องเข้าเวรแล้ว วอนรัฐบาลนะคะพิจารณาลดภาระงานครู และจัดหาบุคลากรที่มีคุณภาพ มาปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนค่ะ ผู้สื่อข่าวค่ะได้ลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนบ้านวังหลังประสิทธิ์อุปถัมภ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ตั้งอยู่ที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อพูดคุยสอบถามความคิดเห็นผู้บริหารและคณะครู โดยนายวรปัตรลาวันวิไลวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเข้าใจเป็นอย่างดี ถึงเหตุผลที่กำหนดให้มีการอยู่เวรของครู เพื่อรักษาทรัพย์สินทางราชการ แต่ปัจจุบันคิดว่าจะมีอีกหลากหลายแนวทางที่สามารถดูแลรักษาความปลอดภัยและทรัพย์สินของราชการได้ โดยที่ไม่ต้องเอาชีวิตครูมาเสี่ยงค่ะ
ซึ่งทางด้านของนายไมตรีชัยการนะครับทางด้านของครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านวังรังนะครับก็เล่าให้ฟังนะครับว่าที่ผ่านมานะครับคุณครูทุกคนก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่เวรช่วงวันหยุดครับเพื่อรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนทั้งช่วงของกลางวันและกลางคืนซึ่งบุคลากรของโรงเรียนก็มีปริมาณน้อยทำให้การหมุนเวียนการเข้ารักษาเวรความปลอดภัยค่อนข้างที่จะถี่ส่งผลให้ครูนะครับมีเวลาทำภารกิจหรือภารกิจส่วนตัวน้อยลงยอมรับว่าค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องของความปลอดภัยและความรู้สึกว่ากลัวนะครับ เมื่อต้องเข้ามาอยู่เวรเพียงลำพังในช่วงของวันหยุดยิ่งมีข่าวเหตุร้ายนะครับกับครูก็ขณะเข้าเวรก็ยิ่งกังวลมากขึ้นครับเนื่องจากว่าโรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก นะครับในชุมชนและก็ห่างไกลออกจากตัวเมืองครับหลังจากที่ครม.นะครับได้อนุมัตินะครับว่าครูเนี่ยไม่ต้องเข้าเวรแล้วก็รู้สึกว่าชื่นใจแล้วก็ดีใจมากๆนะครับและก็บอกด้วยนะครับว่าหากว่ามีการเพิ่มเรื่องของอัตราบุคลากรนะครับเพื่อที่จะมาทำหน้าที่ในการดูแลรักษาทรัพย์สินของทางราชการแทนครูก็ขอให้กำหนดคุณสมบัติให้เหมาะสมแล้วก็เป็นที่คล่องตัวหรือว่าคล่องแคล่วนะครับแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจไม่มีประวัติอาชญากรรมนะครับสามารถที่จะทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีครับ
บริหารหลายๆคนนะครับเพื่อนๆครูหลายๆคนที่ผมรู้จักเนี่ยก็ต่างชื่นชมนะครับในแนวคิดในแนวนโยบายที่เกิดขึ้นนะครับ ผมขอเป็นหนึ่งในตัวแทนของผู้บริหารและก็ครูและบุคลากรครับที่อยากจะขอขอบคุณนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ใหญ่ในกระทรวงที่เล็งเห็นถึงความสำคัญที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ในฐานะผู้บริหารคนหนึ่งผมมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยผมไม่เคยมองว่าเป็นเรื่องของวัวหายล้อมคอกนะครับแต่ผมมองว่าเมื่อเราเจอปัญหาเราก็ต้องแก้ต้องปรับกันไปนะครับในส่วนนี้ ผมและเพื่อนๆครูบุคลากรทางการศึกษาหลายๆคนครับยังอยากรอเห็นถึงความชัดเจนนะครับจากนโยบายที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเรายังอยากเห็นถึงแนวปฏิบัติที่ชัดเจนครับเพื่อให้สถานศึกษาครูและบุคลากรรวมถึงผู้บริหารนะครับสามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมครับ หลายๆ ครั้งครับที่คุณครูผมจำเป็นต้องทิ้งห้องเรียนเพื่อมาทำหน้าที่บางอย่างที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จตามกำหนดนะครับดังนั้นจากคำถามเมื่อสักครู่นี้ผมมองว่า ถ้าอยากแก้ปัญหาครับอยากให้ ลดภาระครูโดยการส่งบุคลากร ลงมาทำหน้าที่เหล่านี้แทนครูและให้ครูได้ทำหน้าที่สอนอย่างเต็มที่ครับถ้าทำได้จริงๆจะขอขอบคุณมากๆเลยครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นครูนะคะ ครูก็จะห้องนั่งที่ห้องสำนักงานนะคะ เพราะว่ามาเคลียร์งานการเงินอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตอนมาอยู่อ่ะ คนเดียวเนี่ยก็จะคล้องกุญแจค่ะ เพื่อป้องกันตัวเอง save ตัวเองด้วยค่ะ ก็มีความกังวลอยู่นะ แต่ว่ามันจำเป็น เพราะว่ามันจำเป็นเราก็ต้องมาอยู่อะค่ะ เราก็ต้องมาอยู่ เพราะว่าถ้าไม่มาอยู่เดี๋ยวมันผิดระเบียบอีกค่ะ ก็เมื่อวานพอเห็นข่าวเมื่อวานก็คือดีใจเลย <laughs> ค่ะดีใจว่าต่อไปเนี่ยคุณครูแบบไม่ต้อง มาเสี่ยงอยู่เวร2 อาทิตย์อะไรแบบนี้ค่ะคิดว่าถ้าจะมีบุคลากรมาอยู่เวรตรงนี้คนที่จะมาอยู่เนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติพอสมควรนะคะในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยอะค่ะไม่ใช่ว่าจะเอาใครมาก็ได้อะค่ะ คิดว่าอายุก็มีส่วนค่ะเพราะว่าถ้าคนที่อายุเยอะเกินบางทีความในเรื่องของการดูแลมันอาจจะไม่ได้แล้วก็ประวัติ ค่ะประวัติต้องไม่ใช่ว่าจะรับใครมาก็ได้ค่ะเพราะว่าเขามีหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยไม่ใช่เขามาสร้าง อันตรายซะเองอะไรแบบนี้ค่ะ